จะต้องเตือนว่าอะไรดีล่ะ ถ้าหลงเข้ามาอยู่วังวนนี้แล้วนะคะ ก็ต้องไปให้สุด รับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ไม่ได้บอกให้ใครมาเล่นตาม เพราะว่ากูเนี่ย พูดอยู่ทุกวันว่ากูเนี่ยมันคนชั่ว กูเนี่ยมันคนเลว แต่กูมันเป็นคนสวย ซึ่งไม่มีใครบอก กูหลอกตัวเองค่ะ เริ่ม สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้าลากีลากีลากีเค็ง ดูเฉยๆไม่ต้องเล่น รับชมเพื่อความบันเทิง เหนื่อยชิบหายกับมัน ยากุซ่าฮอนเนอร์ กระเทยเป็นบ้าแล้วหนึ่ง
やるしかねえ。
วันนี้วันมหาโลกาวินาศแดกหีแตดเหรอวะ ตัวนี้เกมนี้แม็กวินแค่ 2,500 เท่าเองนะ น่าจะแตกให้จะไตห่า ตัวคูณเท่าก็ไม่เยอะอะ แต่ทำไมยากสาจังฮัลโหล ยากมาแต่ไหนแต่ไรด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่มยากนะ ยากมานานแล้ว มาฮอระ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  โอระ
俺にかなうわけがない。
กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนชาลาลา หัวร้อน
見事だ。
รอบแรกอุ่นใจ รอบต่อไปว่าไงก่อน เกมนี้แตกสุดนะ เคยได้เป็นพันเท่าอยู่
できてるか。
เบ็ด10 บาทแตก โอ้โห หมื่นกว่า แม่งซ้ำฟรีอยู่นั่นน่ะ ฟรีซับฟรีซ้อนฟรีซ้อนเงื่อนเพื่อนทรยศมาก เกมนี้จะแตกต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ ต้องฟรีซ้อนแบบบรจ รับชมเพื่อความบันเทิงครับ แม่บันเทิงปิดแล้วแต่มึงเลยจ้ะ เล่นมีได้มีเสียไม่ต้องเล่นตามนะลูก ดูเฉยๆพอแม่เตือนแล้วนะคะ คนเล่นอยู่ฟังแม่เล่นที่ที่มันชัวร์ๆแตกแล้วถอนได้แล้วต้องเอา จะไปสิงสู่ตรงไหนไป แม่สะดวกใจอยู่ Luckyking เพราะแม่ไม่เคยมีปัญหากับแม่แค่นั้นจบ บับ เดี๋ยวนะ ยามึงแตกดีแตกดีชิบหายนะอีลักกี้อีเวน ยามึงเงียบมึงแข็งก็น่ากลัวสุดพลังฤทธิเดช
素晴らしい結果だ。
อยู่ดีไม่ว่าเดียวหีมาทรมาน
ああ、覚悟はできてるか。
ดาบ แล้วเราต้องชักดาบด้วย คือเราไม่ยอมจ่ายเราเบี้ยว
雑魚が俺に勝てると思うな。
โฮระ ย่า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  โอ้โหเฮ้ยมึงอะไรก่อน อะไรเอ่ย สู จัก เอาละไง อีเฮียลูดยาวเลยเฮ้ย
見事だ。よくやった。
หน้าโนแตดหน้าโนแตด
やるしかねえ。
พรีเชพแล้ว มับมับมับ สาเก ทิงกีวิงกี ดิบซี จ้ะ ลาลา อือหือ เท่เลย ทับบิอ๋อ ทับบิโอ้โหเฮ้ย บางทีมันเหลือเกิน โอ้โห จ้า มาโอ้โห มึงลงมาอยู่ในช่องไม่ได้หรือไงฮะ จะได้ถูกหน้ากากคาบุกิ อีเฮียอยู่ตรงนั้นก็ได้แต่แป้งโกกิสิ
覚えておけ。
อุ๊ยได้อยู่แม่อันนี้ สุดสวิงลิงโกสตาร์ไปเลย บับ ก็มาเลยครับ บับ ย่า โอ้ย
わけがない。
โอระได้คืนเมื่อกี้มีกำไรด้วยเมื่อกี้โดนพี่ช้างแดกไปใครยังไม่ดูไปหาดูเอา บับ หน้ากาก บับ
雑魚が俺に勝てると思うな。
มันจะต้องพรีชีพเหรอคะ นี่แน่
見事だ。
ล้างวิงสเลดนี้ค่ะได้แล้วเอาเท่านั้นฝากด้วยนะฮะลักกี้ลักกี้ลักกี้เก้เก้ได้แล้วเอาจ้า